หนูทำเองเหรอคะ แล้วหนูว่ามันสวยไหม ไหนขอดูดีหน่อยดีๆหน่อย ขอมือหน่อย โอ้โห นี่สวยเหรอ ตั้งใจทำมากๆใช่ไหม แล้วใครบอกว่าไม่สวย ใครบอกว่าไม่สวย ใครบอกว่าไม่สวย แม่เหรอ แล้วใครบอกว่าไม่สวยอีก
ไม่
ทุกคนชมสวยหมดเลยเหรอคะ ไหนถ้าคนสวยต้องยิ้มหน่อย
ใช่ไหม
สวย สีแปลก <gasps> เทต้า ดูดาวที่เสื้อเทต้าสิ เกิดอะไรขึ้น
เหมือนเรนโบว์เลย
เหมือนไหม
เหมือนเรนโบว์
อันนี้ใครทำ
เหมือนเรนโบว์เลยดิแม่
ใครทำให้มันเป็นสีเรนโบว์น่ะ ใครเป็นคนทำคะ เก่งไหม สวยไหม
อย่าแม่
สวยมากๆเลยเหรอคะ
บ้านสวนมาแล้ว
หายน้อยใจยัง
ยัง
ไปล้างมือไปเดี๋ยวไปกินขนมกันนะ อุ๊ย เทต้ากินอะไร
จะเล่นไปในบ้านเลยเหรอ
เป็นยังไงเค็มๆไหม
เต็มแก้ม
ว้าย กินขี้มูกเหรอ
แต่ง
<laughs>